บอกเลยว่ายิงฟรี เอารถจอด
ไม่ใช่ใครยิงมา
ล่วงตัวล่วงตัว
โอ้ไม่ได้คิวอีกแล้ว โอ้
สวัสดีครับ ลงไหนกันครับ ลงไหนกันครับ
เทพเทพ
อะไรนะครับ ใช่ไหม มันลงยัดป่ะพี่ เอาจัดเลยว่ะไอ้พวกนี้ <laughs> มันก็โหดเกิน เฮ้ย ยิงผิดปืน เห็นไหม พี่ใช้ปืนผิดกระบอก มันดักซุ่มโจมตีศัตรู ร่วงสอง
Marked a location.
ลากออกหนึ่งพี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ ท็อปไอ้เหี้ยฝั่งผมมีเหรอ ใจเย็นนะกำลังไป ฮัลโหล
เปิดได้ค่ะเปิดได้
อ๋อได้ครับได้ นึกว่าลืมคำตอบไปแล้ว
นึงนะ ขอกินขนมปังแป๊บ
กินด้วยได้ไหมครับ เพื่อนปิดไมค์กูไว้แล้วเหรอ เอาเพื่อนโดนบอดยิงน็อกว่ะพี่ แล้วผมต้องไปชุบเพื่อนเหรอ ฝากชุบเพื่อนหน่อยเดี๋ยวค้ำให้
อยู่ตรงไหนวะ
ผมเห็นอยู่หลังรถ
Watch out!
เดี๋ยวค้ำให้ชุบเลย นี่เมื่อกี้เห็นมันอยู่รถนี่ หายแล้วผีหลอกไว้ <laughs> เก็บของดิพี่รออะไร
ไม่มีรถจอดบน
Marked a location.
น็อกเข้าเลย เหี้ยกกนด้วยเป็นไง น็อกอยู่อ่ะ เอามันน็อกอยู่อ่ะ
มีโฟไหมจ๊ะ
เอาไอ้ดอกพี่ เฮ้ยมีคน
ไหน
เย็ดเคบอท ไปนึงผมกินจะน้ำแป๊บนึง เอาไงดีวะพี่ ไปไหนกันหมดเนี่ย เหมือนมีเสียงรถ หรือเปล่าจริงๆด้วยมีเสียงรถ
Watch out!
เกือบตาย วะไม่ได้ ตรงนี้ไม่แจ๋วอ่ะ
เล่นตรงไหนอะ
ไม่รู้
ตรงนี้ได้ปะวะ
<laughs> เขานี้ได้ไหมเขาข้างหน้าเนี่ยพี่เขาฝั่งนี้
เดี๋ยวปั๊มยาก่อน
เฮ้ยตรงนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้ขึ้นได้พี่
ไม่รู้
ตรงนี้ขึ้นได้แล้วยิงฟรีเอาเฮ้ยตกไม่เอา เมื่อวานที่เราโดนยิงฟรีจากตรงนี้ไงพี่จำได้ไหม
อ๋อ
ไม่รู้มันขึ้นยังไงนะ เฮ้ยขึ้นได้วะพี่ พี่ขึ้นได้วะ ยิงฟรีดิอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ขึ้นไม่ได้วะ
ต้องเอียงขึ้นหน่อยๆพี่ลองเก็บปืนเอียงขึ้นดิ บอกเลยว่ายิงฟรีพี่ท็อปมีรถมา
หมดเหรอ
หมด
Watch out!
แต่มีรถมาตี้ใหม่มา งงดิเมื่อวานกูก็โดนยิงอย่างนี้เลย <laughs> ไปนู่นแล้วพี่
Watch out!
ไม่เก็บ airdrop อ่ะ
ใช่เหมือนเห็น เราเล่นเนินต่ำนี่ได้อยู่มั้ง อยู่ข้างหน้าเราเลยแหละ โล่งจัดเลยรอมันวิ่งมาก็ได้นะพี่
มันขับรถมาเห็นไหม
ไม่เห็นครับฝั่งไหนครับ
ทางประมาณ295มันขับรถมาแล้วอ่ะ
ข้างหน้าผมเลยพี่
ข้างหลังเลย
คุณตู้
เหลือเพื่อนมันตัวหนึ่งอ่ะ มันน็อกอยู่ อันนี้ซ้ำนะ มันต้องเหลือตัวหนึ่งดิ ซื้อไอติมเผื่อหน่อยครับ
ขับรถมา
ไหนครับ
Marked a location.
อ๋อเจอแล้ว เอารถจอด
โอ้ใครยิงมา
ล่วงตัวล่วงตัว มันไม่น่าจะดึงเพื่อนนะพี่ เรา
ดึงสโมก
เข้าวงดิพี่เข้าวง เฮ้ยมีรถมาชิด เข้าวงดีกว่าเราไม่อยากเล่นนอกวงว่ะ ตายเพราะ มา
เราไปเก็บแอร์ดรอป อ๋อ เฮ้ย ไหนวะเนี่ย เออ นั่นแหละ
ที่อยู่โคตรเจ็บนะไม่เนาะ
ตามไม่ทัน เดี๋ยวเราไปก่อนนะ
โอเคครับโอเคครับ
ค่ะ
พี่ท้อมีคูณ8ว่ะ
มีสไนป์ป่าวะ
ไม่เห็นนะ เฮ้ยใครยิงน็อกไปวะน่ะ <laughs>
โอ้อะไรวะ
เพื่อนโดนยิงจากฝั่งไหนวะนี่พี่
ต้องทำอะไรกันเนี่ย เมื่อกี้แหละ
นะพี่เราไปชิดเนินหน้าไหม
เออ
เฮ้ยเบอร์4 mark อะไรวะพี่
คน
คนหน้าเบอร์4ใช่ไหม
อยู่บนเขา
หน้าเบอร์4เลยใช่ไหม
Marked a location.
โหบักเนินมา
ชิบหายแล้ว
Marked a location.
อยู่บนเขาอะ
โอ้โหยังไงจะไปดึงได้วะทีนี้ เบอร์4อยู่นอกวงด้วยดึงไม่ได้ครับเพื่อนโทษทีนะ
行きましょう。
โอ้
เอ้ยตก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 ไอ้เหี้ย โทษทีนะเพื่อนมันดึงไม่ได้ I am sorry
โอ้ไม่ได้ขี่อีกแล้ว โอ้ เฮ้ยโอ้โหหมวกแตกว่ะชุบได้ชุบได้
พี่วงเราพี่
เออสวย
โอ้โหยิงทะลุสโมกไม่ได้ว่ะไม่เห็นมันแล้ว เฮ้ยระเบิดใคร
ระเบิดมันนั่นแหละ
มันมาชิดแล้วเหรอ มันมาชิดตั้ง
น่าจะมีตัวมาช่วย
มาชิดตั้งแต่ตอนไหนวะ พี่ท็อปวิ่ง
โอ้โหไม่มีหมวก
เฮ้ยด้านข้างโอ้โหเข้าจากตอนไหนวะ โอ้โหลืมดูตัวใกล้เฮ้ยยิงฟรีเลย
โอ้เสียดายว่ะ
โอ้โหอีกนิดเดียวเองอะอย่างเซ็ง <laughs> มัวแต่ยิงตัวไกลเพิ่น